ค่ะยุ้ยนะคะ ชื่อจริง Seneewan ค่ะนามสกุลเสนียุทธ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 9 นครราชสีมานะคะทำงานการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน แต่จริงๆก่อนจะมาถึงตรงนี้ก็ผ่านมาหลายอย่างอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ แล้วก็ พอมาร่วมเวทีอาจารย์เนี่ย อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นครั้งที่2เนาะครั้งแรกเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเรียนในเรื่องของ The Art of Facilitation นะคะ แล้วก็มาถึงหลักสูตรนี้ ซึ่งทางส่วนกลางสปช.ส่วนกลางเขาส่งมาเป็นทีม แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมทีม ทีนี้พอมาครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่เห็น แล้วก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น หมายถึงว่า คำไหนที่สะกิดใจ อาจารย์จะพูดเสมอว่า เห็นตัวเอง เห็นอะไรไหมรู้สึกอะไรไหม แล้วก็สะกิดใจกับคำว่า เห็นตัวเอง พอเห็นคำนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันคิดย้อนกลับไปหลาย ๆ อย่างว่า กว่าที่เราจะมาเป็นเราในวันนี้ มันผ่านอะไรมาบ้าง มันทำให้เราเกิดการ ใคร่ครวญและครุ่นคิดถึงอดีตที่ผ่านมาไม่ใช่เฉพาะแค่ในห้องเรียนตรงนี้ แค่ในห้องประชุมตรงนี้ ระหว่างในวงที่กำลังแลกเปลี่ยนสนทนากันเนี่ย เราก็ย้อนกลับไปว่า ทำไมเราถึงคิดอย่างนี้ คือมันเห็นที่มาของความคิดของตัวเองด้วยค่ะ สิ่งที่หล่อหลอมให้เราคิดอย่างวันนี้ หรือว่าคิดประโยคนี้พูดประโยคนี้ออกไปเนี่ย มันมาจากที่ไหน มันก็จะเห็นประสบการณ์หลายๆหลายๆอย่างของตัวเองที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสมัยนักศึกษาทำงาน หนังสือพิมพ์มาทำงานองค์กรพัฒนาเอกชนหรืออะไรเงี้ย
อืม
มันทุกอย่างเนี่ยมันหลอมรวมเป็นเราหมดณวันนี้ แล้วก็แต่ว่าการที่เราจะเห็นตัวเองได้เนี่ย
อืม
มันก็ต้อง ผ่านการใคร่ครวญครุ่นคิดอย่างที่อาจารย์บอก แล้วก็พอมันมีการ reflect on reflection อีกทีเนี่ย จากวงใหญ่สะท้อนวงเล็กอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นการสรุปรวบยอดความคิดเนี่ย พอมีใครบางคนเนี่ยสะท้อนขึ้นมาแล้วก็ เฮ้ยเออฉันก็คิดเหมือนกัน แต่ทำไมฉันพูดไม่ได้วะอะไรเงี้ยก็นึกอยู่ในใจ
อืมอืม
หรือบางอย่างก็ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โหทำไมคิดได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอเราเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็ย้อนกลับไปมองตัวเองอีก ย้อนกลับไปมองตัวเองอีกว่า กับการที่ฉันคิดไม่ได้ถึงขนาดนั้น หรือไม่ก้าวข้ามเนี่ย ไม่ก้าวข้ามไม่ยกระดับความคิดตัวเองอ่ะมันเห็นไหมคะมันเห็นว่ายังจมอยู่
อืม
แล้วถ้ายังจมอยู่เนี่ยอะไรมันเป็นอุปสรรคการเรียนรู้ของเรา
อืม
ก็มองย้อนกลับไปอีก มันก็เออเนาะเป็นความเชื่อเก่าๆประสบการณ์เก่าๆหรือว่า อะไรที่เราผ่านมาแล้วมันไม่งอกงามไม่งดงามหรือแม้แต่ในเรื่องของ
อืม
บันทึกการเรียนรู้อะค่ะเราก็เห็นตัวเองในอีกด้านหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนชอบจดบันทึกจดเขียนไดอารี่ทุกวันเขียนทุกวันค่ะเป็นต่อเนื่องมา 4-5 ปีตั้งแต่มัธยมจนกระทั่งเป็นนักศึกษาแล้วก็จนกระทั่งทำงานได้ ตอนรู้จักอาจารย์ก็ยังเขียนไดอารี่อยู่นะคะ
อืม
<laughs> มีอาจารย์อยู่ในไดอารี่ด้วยแอบบอก
โอ้ วาดรูปด้วยเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่เก่งวาดรูปค่ะก็คือแล้วก็มานึกย้อนกลับไปตอนคุณอู้บอกว่าเนี่ยเราควรบันทึกการเรียนรู้ ทุกวันหรือว่าทุกช่วงเวลาของชีวิตเนาะว่าเราผ่านอะไรไปบ้าง ก็มานึกย้อนกลับไปเฮ้ยแล้วฉันหยุดเขียนไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะแล้วมีอะไรทำให้ฉันหยุดเขียนก็มานั่งนึกทบทวนตัวเองนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราทำไมถึง
อืม
สิ่งเนี้ยมันหายไปทั้งๆที่เป็นสิ่งที่เราชอบแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เรามีการงานมีอะไรจากงานเขียน
อืม
จากสิ่งที่เรารักอะค่ะคือเราทำมันด้วยความรักทำมันด้วยหัวใจแล้วเราก็ทำมันได้ดีถึงแม้ไม่ได้เรียนมาสายสื่อมวลชนโดยตรงแต่มันก็ทำให้เราประกอบอาชีพตรงนั้นได้มันเกิดจากความรักคือเราทำมันด้วยความรัก
อืม อืม
ก็ เนี่ยค่ะอาจารย์คือมันทำให้เราได้เห็นตัวเองคงสั้นๆแค่นี้ก่อนค่ะ
แล้วสรุปแล้วตกลงรู้ไหมล่ะว่าทำไมไอ้สิ่งที่เรารักมันหายไปได้ยังไง ฮะพอนึกออกไหมยุ้ย
นึกแบบหยาบๆอะค่ะก็คือว่าเราไม่ให้เวลากับมัน
เออ อืม
ค่ะเราไม่ให้เวลากับมันคือไม่ได้โทษว่าเป็นเพราะว่าเราไม่มีเวลาหรือว่าการงานมันเยอะหรือว่ามันมีเรื่องอื่นๆที่ เบี่ยงเบนความสนใจของเรามากกว่าแต่เป็นเพราะว่าเราไม่ให้เวลากับมันแล้วเราก็สูญเสียมันไปค่ะ